ประเด็นเรื่องกวีนิพนธ์หนึ่งก็คือ ผม ที่ผมทำกิจกรรมเนี่ยหนึ่งก็คือผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองคนเดียวหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าผมอยากจะให้บทกวีมันแพร่หลายดังนั้นถ้าหากว่าผม รู้สึกว่าบทกวีเนี่ยต้องการเมืองเท่านั้นน่ะมันไม่ใช่เพราะว่า ผมอยากให้มิติของ
คือนี่คือปัญหาแล้วเชคือทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่รู้สึกอย่างนี้ทำไม
ไม่ รู้สึกครับรู้สึกครับ
ไม่มีประเด็นนี้ไม่มีการอภิปรายประเด็นนี้ในช่วงประมาณก่อนรัฐประหารผมถามนิดนึงทำไมไม่มีการอภิปรายประเด็นนี้ในวงวรรณกรรมไม่มีเลยนะฮะไม่มีย้อนกลับไปดูได้ไม่มี
รู้สึก อันนี้ ไม่
ในช่วงที่ประสานเสียงกันเนี่ยกวีเนี่ยประสานเสียงกันไล่ทักษิณเนี่ยไม่มีนะฮะกลับไปดูมีการอภิปรายตั้งคำถามลักษณะนี้ไหมมีไหม
คืออย่างนี้พี่ ก็นั่นแหละคือพี่จะเรียกจากผมไม่ได้คือผมก็ตัวน้อยคนหนึ่งอ่ะในแวดวงกับพี่อ่ะตัวใหญ่กว่าผมอีกพี่น่าจะเรียกร้องมาได้เยอะกว่าผมอีก
คือผม ตั้งคำถามกลับถึงการมานั่งอภิปรายกันสิ่งนี้ว่าถามจริงๆเถอะว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ไม่ใช่ว่าวงวรรณกรรมเนี่ยพูดถึงสิ่งเหล่านี้อยู่ก่อนหรือเปล่า แล้วพอวันนี้ตอบคำถามไม่ได้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะพูดถึงมันอีกแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือว่าคุณเบื่อมันแล้วก่อนหน้านี้คุณพูดมันมาซ้ำๆตั้ง 4-5 ปีเนี่ยคุณพูดได้ผมพูดถึงมิติสังคมการเมืองนะฮะผมไม่ได้พูดถึงมิติของอาศิรวาทอย่างเดียวนะหมายความว่าก่อนหน้านี้แม้กระทั่งการที่คุณเขียนเนี่ยก่อนหน้านี้ผมจำได้ครับคล้ายครับข่าวว่าคุณก็เคยบอกว่าคุณก็เป็นลักษณะมาแบบเพื่อชีวิตอ่ะคือผมไม่เข้าใจว่าคุณเริ่มมีปัญหากับสิ่งเหล่านี้ในลักษณะไหนยังไง แต่ผมคิดว่ามันชัดก็คือว่าวงวรรณกรรมโดยภาพรวมเนี่ยล้มเหลวในการเท่าทัน สถานการณ์การเมืองชัดเจนมากล้มเหลวในการเท่าทันและวันนี้แทนที่จะทบทวนความล้มเหลวนั้นเนี่ยผมคิดว่ากลับมาตั้งคำถามและเรียกร้องเสรีภาพในการเขียนซึ่งมันน่าตลกมากเพราะว่าไอ้จริงๆแล้วเสรีภาพเนี่ยคุณมีอยู่แล้วแล้วคนที่บังคับให้เขียนเรื่องการเมืองเนี่ยเสียงมันไม่ได้มาจากที่ไหนเลยเสียงมันมาจากวงการนี้แหละ วงการที่เราอยู่นี่แหละ มันไม่มีวงการอื่นมาเรียกร้องให้วงการวรรณกรรมสร้างสรรค์เขียนเรื่องสังคมการเมืองนะฮะนอกจากไอ้เสียงจากวงการเดียวกันนี่แหละ
จริงๆผมก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะว่าเรื่องการเมืองอ่ะ คืออย่างที่พี่บอกแหละผมไม่เข้าใจ ไปอ่านในสารคดีได้เลยฮะฉบับเดือนมกราคือเรื่องกวีการเมืองสำหรับผมอ่ะคือผมจะไม่เขียนถ้าหากว่าผม ไม่เข้าใจต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นโอเคใครจะบอกว่าผมอ่อนก็อ่อนก็ปล่อยก็ไม่เป็นไรผม
ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เขียนเรื่องสันติภาพเหรอไม่ได้เรียกร้องสันติภาพเหรอ
มันต่างกันนะพี่สันติภาพมัน
คือ
คือผมเข้าใจนะ
คุณกำลังเรียกร้องในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงเลยนะครับเรื่องสันติภาพเนี่ย คุณเรียกร้องให้คนอย่าทะเลาะกันเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าใจปัญหาเนี่ยคุณจะแก้ปัญหาคุณจะเรียกร้องยังไงอ่ะ คือผมมองไม่เห็นว่าการออกมาเรียกร้องสันติภาพหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วงหลายปีที่ผ่านมาของกลุ่มเชเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการเมืองได้ยังไงมันเป็นการเรียกร้องความขัดกลุ่มที่มันกำลังขัดแย้งทางการเมืองอยู่อ่ะ
คือผมไม่ได้ปฏิเสธการเมืองนะ แต่ว่าผมไม่อ้างตัวเองว่าเป็นกวีการเมืองเท่านั้นเอง
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาคือมันไม่มีประโยชน์ คุณจะอ้างตัวเองว่าเป็นกวีการเมืองหรือเปล่ามันเป็นแค่อะไรอ่ะมันไม่มีประโยชน์แล้วคือถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณทำอะไรมากกว่าคุณพูดถึงสิ่งเหล่านี้มาอยู่แล้วคุณพูดถึงการเมืองสังคมอยู่แล้วคุณจะอ้างไม่อ้างก็ไม่เกี่ยว คือการทำงานของคุณมันคาบเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้แล้ววงวรรณกรรมสร้างสรรค์เองเนี่ยรางวัลซีไรต์ที่คุณไปรับมาเนี่ยมันก็อ้างคุณค่าสิ่งเหล่านี้
แล้ว
มันอ้างตัวว่ามีคุณค่าต่อเรื่องการเมืองเรื่องสังคมเนี่ยอ้างมาตลอด อ้าง
เดี๋ยวนะ
ตัวว่าเป็นวรรณกรรมสร้างสรรค์
โอเคถ้าพี่พูดอย่างนั้นใช่ไหมคือแล้วผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนความคิดตัวเองนะคือผมรู้สึกว่าตลอดเวลาที่ผมเขียนมาเนี่ยตั้งแต่10 ปีที่แล้วที่ผมอยู่เมืองไทยเนี่ย ผมก็เขียนมาเรื่อยๆนะแล้วก็พัฒนาการทางความคิดของผมผมคิดว่าผมมีแล้วก็ผมก็จะมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธบางอย่างที่ผมเคยเชื่อก็ได้คือ มันก็เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลที่ ผมไม่จำเป็นที่จะต้อง กลืนน้ำลายตัวเองแล้วที่มันผมเอารถดินไปแล้วอะ คือผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะผมได้รับข้อมูลใหม่ๆได้คุยกับพี่ได้เห็นพี่เขียนในอินเทอร์เน็ตผมก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คือ มันไม่ผมไม่ได้ทำการสาบานว่าผมจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งใครจะมองว่าผมเป็นจุดยืนไม่แน่นอนยังไงก็
คือปัญหาเนี่ยอาจจะคือคุณอาจจะเข้าใจผิดนะคือเพราะผมยกตัวอย่างคุณแต่ในที่นี้ผมกำลังพูดถึงในแง่ว่าการอภิปรายในหัวข้อในลักษณะที่ทำกันอยู่เนี่ยแล้วการแสดงความเห็นในลักษณะที่ผ่านมาผมถามว่ามันมีประโยชน์อะไรพอยต์มันคืออะไรในเมื่อคุณพูดถึงการเมืองตลอดเวลาแล้ววันนี้คุณตั้งคำถามว่าบทกวีนิพนธ์กวีนิพนธ์จำเป็นต้องเกี่ยวกับการเมืองไหมคือผมถามว่า
เป็นเรื่องของพี่ไป
คำถามนี้มัน make sense ตรงไหน
ก็
นี่คือคำถาม
ต้องถามผู้จัดแล้วนะฮะ
ถามกิตพลก็ได้อะ
ไม่
ว่า ถามว่าอะไรพี่เป้
ไม่ ผมถามหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ผมถามว่าคำถามเนี้ยถามกันมาตรงนี้หรือถามกันมาเมื่อคืนหรือว่าเมื่อ3 วันก่อน หรือตอนไหนผมถามแค่นี้
อ๋อคำถามเนี่ยผมเขียนมาสักระยะหนึงแล้วแต่ว่ามี
แล้วได้ส่งคำถามให้คนที่ตอบ
อ่า
เมื่อคืนหรือว่าเมื่อ 3 วันก่อนหรือ
ครับก็ส่งให้ดูก่อนว่าจะประมาณไหนตอบคำถามอะไรบ้างครับผม
อืม ถามแค่นี้ครับ ถามแค่นี้นะครับ
อืม ทำไมนะพี่เป้อีกทีฮะ คือคำถามเนี่ย ผมเป็นคนตะเตรียมเองถ้ามีข้อผิดพลาดหรือมีอะไรที่มันเป็น
คือ point ของผมจบแค่นั้นแหละ
อืม
จบแค่นั้นแหละก็คือคุณจะตอบไม่ตอบก็ได้แต่ประเด็นก็คือเป็นอย่างที่ว่าก็คือว่า
อืม
การอภิปรายในลักษณะที่ถามว่ากวีควรจะเกี่ยวกับการเมืองหรือเกี่ยวกับการเมืองไม่เกี่ยวกับการเมืองเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามาถามณวันนี้ผมตลกมากว่าทำไมไม่ถามตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้ว หรือทำไมเพิ่งมาถาม
โอเค
ผมคิดว่าอย่างที่อภิปรายไปแล้วว่าการที่คุณมานั่งถามเอาวันนี้เพราะคุณล้มเหลวที่จะเสนอบทกวีเนี่ย เพื่อที่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นปฏิกิริยาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่สถานการณ์การเมืองที่ผ่านมา
อืม อืม
คุณถึงคิดอย่างนี้หรือเปล่านี่คือคำถามกลับ
อืม
นี่คือคำถามกลับคุณถึงอภิปรายวันนี้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจึงอภิปรายเรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามกลับซึ่ง
อืม อืม
คุณจะตอบไม่ตอบก็ได้หรือคุณจะไปตอบในใจหรือจะไปตอบที่อื่นหรือจะไม่ตอบเลยก็ได้เป็นคำถามกลับของผมแค่นั้นเอง
อืม มีเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ขออ่านก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวต้องไปที่ศูนย์วัฒนธรรม
อ๋อ ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึง เพราะว่านัดเติ้ลไว้
นะ พี่กิตมีประเด็นไหมครับ เงียบ
อย่าง
ยังนะ งานคุณเริ่ม
นิดหนึ่งก็ได้ฮะ
ได้ครับ
เมื่อกี้พอที่ถามกันไปถึงเรื่องที่ว่า อะไรนะ ที่โยเป็นคนตั้งคำถามเนาะว่าบทกวีอาจจะ
ครับ
ไม่ลึกซึ้งมากพออะไรทำนองเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอาจารย์ต้นจะบอกว่า มันก็ต้องมีวิธีสื่อสารกับเป้าหมายว่าถ้าเกิดว่าจะสื่อสารกับคนทั่วไป มันก็ต้องไม่ลึกซึ้งมากต้องตรงไปตรงมาหน่อยผมคิดว่า มันก็ไม่แน่นะฮะผมรู้สึกว่าไอ้บทกวีซึ่งเป็นบทกวีการเมืองมากๆเนี่ยซึ่งมีลักษณะของความซับซ้อนแล้วก็ใช้สัญลักษณ์เยอะๆเนี่ยมันก็เคยมีการทำกันมาแล้วแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันนอกจากไอ้ตัวอย่างของพญาพยากรกรุงศรีอยุธยามันก็ไม่ค่อยได้จริงๆแล้วก็ไม่ได้ลึกซึ้งมากอะไรนะ ในเขมรหรือในลาวเนี่ยค่อนข้างมีเยอะ เช่นว่าไอ้บทกวีของพวกกวีเขมรในช่วงซึ่ง พวกฝรั่งเศสมาครอบงำเนี่ยที่มันจะเกี่ยวข้องกับการต่อต้านการกดขี่ของเจ้าอาณานิคม มันมีการใช้สัญลักษณ์เยอะมากอ่ะเท่าที่ผมจำได้ลางๆเนี่ยคือว่า มันพูดแล้วแบบว่าถ้าเกิดว่าข้ามเวลามาแล้วเนี่ยอ่านไม่รู้เรื่องก็แล้วกันอ่ะ แต่ว่าในณขณะเวลานั้นเนี่ย ถ้าอ่าน